ร้านไทย ร้านไทยในกอตแลนด์ ร้านอาหารไทย ร้านรถ รถตุ๊กตุ๊ก ไทยทรัค อาหารที่เราสั่งวันนี้ก็จะเป็นผัดเผ็ดเนื้อ พริกแกงใต้ แล้วก็ส้มตำ ส้มตำในเกาะ ข้าว ข้าวสวย ข้าว วิลเลียมกิน เดี๋ยวรอก่อนนะลูก มันร้อนนะลูก ร้อนไหมครับ อืม
Da. Så det blåser iväg.
เอาช้อนมาเอง มีช้อนด้วย
Varsågod.
อุ้ยวิลเลียมฟีฟอน พิตา เครื่องบิน ส้มตำกุ้งค่ะ บรรยากาศ
Flygplan, ja. Fina ställe.
ทรัค
Kan du stay där?
ไทยทรัค ไทยมอด ค่ะ
Oj.
รถขายอาหาร
Ja, det är bil.